ถ้ามึงอยู่ที่นี่อ่ะมึงก็ต้องซ้อมมวยไว้เข้าใจป่ะ เผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้ป้องกันตัวเองได้ไง อ่ะ
ผมมีลูกพี่อยู่ผมจะไปกลัวอะไร
หรือมึงจะกลับไปเรียน
พูดเรื่องเรียนอีกแล้ว
ซ้อม มา แค่นี้ มึงต่อยให้มันแรงๆดิ เออดี แรงแรงอีก เออเออ เอออย่างนี้แหละเออ เออ
โอ้ยพอแล้วนะลูกพี่
มึงจะกลับไปเรียนใช่ปะหรือมึงจะซ้อมมวย อ่ะตั้งใจ
พี่ซานเหนื่อยไหมคะหนูเอาน้ำมาให้
ขอบคุณนะคะ มึงมีแบบกูปะล่ะ
พี่เทียนคะ
พี่เทียนมีเคฟด้วยนะคะ
จินนี่ป้อนนะคะ ได้เลยครับน้องจินนี่ หวานอร่อยเรามา love shot กันไหมครับโอเคค่ะ
พี่เทียนเนี่ยมีเคฟด้วยนะ เนี่ยร้านนี้อร่อยมาก